วันนี้เราจะไปชมทุ่งบัวตองกันครับ ในเดือนพฤศจิกายนดอกบัวตองที่แม่เมาะลำปางบานเต็มดอยแล้วครับ และในวันที่ สิบถึงสิบสอง พฤศจิกายนปี หกหก นี้ จะมีงานเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะ ครั้งที่ สิบเก้า ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ กฟผ.แม่เมาะ ให้ทุกคนได้ไปสัมผัส บรรยากาศแห่งความสุข ชื่นชมทุ่งบัวตองที่บานสะพรั่งละลานตา บนพื้นที่กว่า สองร้อย ไร่ครับ การเดินทางไปก็สะดวกครับ จากตัวเมืองลำปางไปที่สวนเฉลิมพระเกียรติ ระยะทางประมาณ สี่สิบสอง กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบห้า นาทีก็ถึงแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นทุ่งบัวตองที่อยู่ด้านล่างครับ เราแอบเห็นหมอกเล็กๆครับ เดี๋ยวซอที่จอดรถกันก่อนครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปชมทุ่งบัวตองแล้วก็ทะเลหมอกกันครับ สำหรับที่จอดรถยนต์ในสวนเฉลิมพระเกียรติที่นี่ก็กว้างขวางครับ รองรับรถยนต์และรถบัสได้มากมายครับ
โอ้ได้เห็นต้นอันนี้เตี้ยๆแล้วอะ
จากที่จอดรถยนต์เราเดินลงมาอีกนิดนึงครับ ตอนนี้มันเวลาใกล้จะแปดโมงเช้าแล้วครับ เราก็เลยแวะตรงจุดนี้ก่อน เพราะว่ากลัวทะเลหมอกจะหายครับ เดี๋ยวจะพาไปดูทะเลหมอกกันใกล้ๆครับ สำหรับทุ่งดอกบัวตองครับ ก็จะมีทางที่ลงไป ซึ่งเราสามารถขับรถยนต์แล้วก็นั่งชมบนรถได้เลยครับ แต่ตอนนี้เราจะถ่ายวิวข้างบนก่อน แล้วก็เดี๋ยวสักพักเราก็จะเดินขึ้นไปตรงสวนเฉลิมพระเกียรติครับ แล้วก็เสร็จจากที่เราชมข้างบน เราก็จะแวะไปที่ทุ่งบัวตองกันต่อครับ ยิ่งสายมาแดดยิ่งแรงครับ เดี๋ยวเราต้องรีบไปเก็บภาพทุ่งบัวตองกับทะเลหมอกกันก่อนนะครับ วันนี้เราออกบ้านสายไปหน่อยครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ได้เห็นทะเลหมอกแล้วครับ แต่ก็ถือว่ายังโชคดีครับ เพราะว่ามาถึงก็ยังมีทะเลหมอกให้ดูอยู่ครับ ถึงจะไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็สวยงามครับ
ยังเห็นทะเลหมอกอยู่นะ
อืม
สวนเฉลิมพระเกียรติเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสองทุ่มครับ ถ้าเพื่อนๆจะมาชมทะเลหมอก มาถึงที่นี่สักหกโมงเช้า ก็น่าจะได้ชมทะเลหมอกที่สวยงาม แล้วก็ ชมพระอาทิตย์ขึ้น น่าจะสวยกว่านี้มากเลยครับ ตามที่บอกตอนต้นไว้ครับว่าวันที่ สิบถึงสิบสอง พฤศจิกายน จะมีงานเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะ ครั้งที่ สิบเก้า ครับ ที่สวนเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ แต่วันที่เรามานี่เป็นวันที่ เก้า พฤศจิกายนครับ คนก็เลยไม่เยอะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชม ภายในสวนกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ทางเดินเข้าสวนครับ เขาก็จัดทั้งไม้ใบไม้ดอกมาประดับไว้สวยงามมากเลย เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปตรงที่จุดชมวิวกันนะครับ
เขากำลังทาสีเขาบอกระวัง
จากจุดชมวิวด้านบนนี้เราก็จะเห็นอ่างเก็บน้ำนะครับ แล้วก็ทุ่งบัวตองที่อยู่ด้านล่างครับ จากจุดชมวิวตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาเดินไปชมจุดอื่นๆกันต่อเลยนะครับ
นี่ก็เตรียมดารามา
เดี๋ยวเราลงไปถ่ายรูปกันด้านล่างครับ เพราะว่าตรงด้านล่างนี้มี จุดให้ถ่ายรูปอยู่หลายจุดเลยครับ มีดอกบัวตองอยู่ตรงด้านล่างนั้นครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูใกล้ๆกันครับ ตรงจุดนี้ไม่ใช่ทุ่งบัวตองนะครับ แต่ก็มีบัวตองอยู่พอให้เราได้ถ่ายรูปครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปชมทุ่งบัวตองจริงๆกันอีกทีครับ
ตรงที่แม่เมาะตรงดอกบัวตองก็จะมีเป็นเนินนะคะ ขึ้นดอยลงดอย นี่นี่เอา นี่เอาไหม เอากระเป๋ามา
เดี๋ยวเราเดินชมบรรยากาศรอบๆกันไปก่อนนะครับ ที่เราเห็นรถยนต์อยู่ด้านล่างไกลๆนั่นครับ เป็นจุดที่เราจะขับรถไปชมทุ่งบัวตองกันครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกฟากหนึ่งครับ เป็นบริเวณตรงที่หอสูงที่สำหรับชมวิวครับ ตรง ด้านล่างจะมีเขาทำเป็นซุ้มกล้วยไม้ครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันตรงนั้นครับ ตอนนี้ก็จะมีเด็กๆมาทัศนศึกษากันด้วยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายรูปกันครับที่ซุ้มกล้วยไม้ครับ จัดไว้ได้สวยงามมาก
สองสาม ครูก็เหนื่อยแล้ว โอเค เห็นไหมเห็นกัน หนึ่งสองสาม หนึ่ง สองสาม เห็นหน้าคนสวย ไม้ให้ถ่าย สวยงามจริงๆค่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินออกไปที่จอดรถกันเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป ชมทุ่งบัวตองกันต่อครับ ตอนนี้เราอยู่อีกฟากหนึ่งนะครับ กับตอนที่เราเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะเดินผ่านตรงสระบัวนี่ไปที่จอดรถกันครับ
มุมที่มีต้นตาลนะคะ
เดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานนี้ไปก็จะถึงที่จอดรถเราแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ทุ่งบัวตองนะครับ เราขับรถออกมาจากสวนเฉลิมพระเกียรติแล้วก็อีกประมาณสัก หนึ่งถึงสอง กิโลครับ ก็จะถึงทางแยกที่จะเลี้ยวเข้าไปจุดที่เราจะขับรถชมทุ่งบัวตองกันครับ
ทางเข้าหน้านี่ค่ะ เลี้ยวขวาหน้านี่ ใช่ไหมนี่ทางเข้าหรือทางออก อ๋อใช่ละทางเข้า เข้าทางนี้ เดี๋ยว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 ทางนี้ทางนี้
ตรงเส้นทางที่ชมทุ่งบัวตองนี่นะครับ จะเป็นเดินรถทางเดียวนะครับ ให้เราขับรถตามลูกศรที่เขาบอกไว้ครับ เดี๋ยวเราก็จะขับรถตามทางชมความงามของทุ่งบัวตองไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ในวันที่ สิบถึงสิบสอง พฤศจิกายน หกหก นี้ ก็อย่าพลาดที่จะมาชมทุ่งบัวตองกันนะครับ ที่กฟผ.แม่เมาะ จังหวัดลำปางครับ ซึ่งงานเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะนี่ก็จะจัดขึ้นทุกปีนะครับ ยังไงก็รอฟังข่าวกันนะครับ แล้วก็มาเที่ยวกันครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปเราจนจบนะครับ และช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ของเราออกนะครับ ขอบคุณครับ